การทำ IF เริ่มต้นอย่างไร สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับเรื่องการเริ่มต้นการทำ IF ซึ่งหลายๆคนเนี่ยกำลังสนใจที่จะลดน้ำหนักด้วยวิธีการนี้ ซึ่งผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าตัวผมเองเนี่ยผมทำ IF เนี่ยเนื่องสาเหตุเนื่องจากว่าตัวผมไปตรวจสุขภาพประจำปีมาเมื่อปลายปีที่แล้ว และผลปรากฏว่ามีค่าบางอย่างที่มันสูงกว่ามาตรฐานนั่นก็คือไขมันไตรกลีเซอไรด์นะครับ ผมก็เลย มองกลับมามองตัวเองว่าไม่ได้ละ ไม่ได้ละไม่ได้ละต้องลดน้ำหนักต้องลดน้ำหนักแล้วก็ออกกำลังกายเพื่อจะให้ไขมันหรือไตรกลีเซอไรด์มันคงที่เพื่อให้สุขภาพมันแข็งแรงคิดแค่นั้นก็เพื่อจุดประสงค์นั้นจริงๆแต่เพียงแค่ว่าพอมันทำมาแล้วเนี่ยพอเริ่มต้นทำแล้วเนี่ยมันมีความรู้สึก มีความสุขมัน happy กับสิ่งที่เราทำอยู่ได้กลับมา มีสุขภาพที่ดีมีมีหุ่นที่ดีพูดง่ายๆนะครับก็ก็ทำให้เรามีความสุขได้ก็เลยก็เลยเริ่มต้นนะครับทำ IF มา น่าจะอยู่ประมาณเข้าเดือนที่เดือนนี้น่าจะเดือนที่สามมันเริ่มอย่างนี้นะครับคือ การทำ IF เนี่ยหลายคนก็แนะนำด้วยวิธีการเยอะแยะมากมายซึ่งผมต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ได้มีความรู้เรื่องทฤษฎี ไม่ได้มีความรู้เรื่องอ่าการ วัดค่าบางอย่างเกี่ยวข้องกับระบบในร่างกายว่ามันจะต้องเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ซึ่งซึ่งหลายคนแล้วก็คุณหมอหลายท่านก็ได้อธิบายเยอะแยะมากมายนะครับใน YouTube ก็มี ซึ่งก็ดีมากนะครับถ้าใครทำได้ก็ถือว่าก็ถือว่าดีมากๆแต่ตัวผมเองผมไม่ได้มีจุดประสงค์ไปไปไปตรงนั้นนะครับแต่กลับมามองที่ตัวเองเป็นหลักมากกว่าว่าเราจะเริ่มต้นให้สุขภาพเราดีได้ยังไง ต้องต้องเริ่มต้นอย่างนี้ครับอันดับแรกเนี่ยเราต้อง ลด การกินของเราให้ได้ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเรากินมากกว่าสามมื้อ นะครับเรากินเช้ากลางวันนะครับก่อนเย็นตอนเย็นตอนดึกนะครับก่อนนอนก็ยังกินบางทีเพราะฉะนั้นไม่แปลกครับที่ร่างกายของเราอ่ะมันมันอ้วนเพราะสาเหตุที่มันมาจากการที่เรา ที่เรากินมาก แล้วพอเราจะนอนเนี่ย มันก็นอนได้ไม่กี่ชั่วโมงช่วงเวลานั้นเนี่ยไขมันเก่าๆมันไม่ได้มันไม่ได้ถูกใช้ แค่นั้นเองผมรู้แค่นี้ แล้วผมเองก็เลยกลับมามองว่าจริงๆแล้ว เราควรจะกินให้น้อยแล้วก็อดให้มาก ผมกำหนดเวลากินของผมคือเก้าโมงนะครับเก้าโมงและให้ไปสิ้นสุดนะครับเริ่มต้นจริงเนี่ยผมไปเริ่มต้นที่หกโมงเย็นผมกินตั้งแต่เก้าโมงเริ่มต้นไปที่หกโมงเย็นแค่นั้นเองนะครับ อันดับแรกคือลดการกินของเราลงให้ได้นะครับและอันดับที่สองคือ ลดน้ำตาลให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มนะครับ ไอ้พวกน้ำอัดลมทั้งหลายแหล่เนี่ย ผม ผมงดไปเลย ไม่กิน ไม่ดื่ม ไม่ใช่ไม่กิน ไม่ดื่มเลย แล้วก็อะไรที่มัน มันหวานหวานเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยผมชอบ แต่ว่ามันต้องหยุดกินให้ได้ มันต้องหยุดทาน มันต้องหยุดดื่มให้ได้ งดอะไรที่มันเป็นน้ำตาลเนี่ยให้ลดลงมากที่สุด และอันดับที่สามนะครับ ที่ ผม เริ่มต้นนั่นก็คือการ ควบคุมการทานข้าวในแต่ละมื้อ หมายความว่า ในหนึ่งมื้อเนี่ยปกติหลายคนอาจจะทานหนึ่งทัพพีสองทัพพีนะครับ เมื่อผมตักข้าวมาหนึ่งทัพพีเนี่ยผมจะแบ่งออก เป็นสี่ส่วน เสร็จแล้วผมก็เอาส่วนที่ที่หนึ่งออกไปให้มันเหลือสามส่วน อันดับแรกผมงดแค่นี้ก่อน แล้วก็ ค่อยๆพัฒนาต่อมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวต่อๆไปผมจะบอกว่า มันจะทำยังไงต่อไป มันจะมีวิธีการทำยังไง จะต้องออกกำลังกายควบคู่ยังไง และอาจจะมีทฤษฎีบางอย่างที่มาบอกกับทุกๆท่านด้วย อย่าลืมนะครับ กด ติดตามเพจผมร้อยแปดริมทางนะครับ จะมีเรื่องราวร้อยแปดที่มาบอกเล่า นะครับ ให้กับทุกท่านได้ฟัง ไม่ใช่เป็นเรื่องสุขภาพอย่างเดียว อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆที่ หลายๆคนอาจจะอยากรู้ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ และ มีโอกาสได้นำเสนอบางอย่างที่มันเป็นมุมเล็กๆที่เกิดขึ้นในสังคมของเรา ให้มัน มีความงดงามเกิดขึ้นนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ สวัสดีครับ